ข้าวต้มหมูสับหนำเลี๊ยบนะทุกคน วันนี้ผมมาทำให้ทุกคนชมนะครับทุกคนจะได้ทำทานกันนะครับทุกคน นี่นะครับ ไปรับชมกันครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะทำหมูผัดหนำเลี๊ยบนะครับ ทานกับข้าวต้มนะครับทุกคนวิธีทำทำแบบไหนนะครับทำอย่างไรนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ทำข้าวผัดหนำเลี๊ยบไปแล้วนะครับอันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมาทำบางคนนะครับอาจจะอยากทานข้าวต้มนะครับกับหมูผัดหนำเลี๊ยบนะครับเป็นสไตล์จีนนะครับก็จะมีนี่ครับทุกคน หนำเลี๊ยบนะครับหรือมะกอกจีนดองนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับครับทุกคนหมูสับผมใช้สองขีดนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือคือเครื่องเคียงนะครับทุกคน จะเป็นเม็ดมะม่วงนะครับแล้วก็จะเป็น พริกขี้หนูนะครับแล้วก็จะมีมะนาวเครื่องเคียงขาดไม่ได้ครับแล้วก็อันนี้ เป็นกระเทียมนะครับเดี๋ยวจะสับกับหมูสับผสมกันนะครับแล้วก็จะมีรากผักชีด้วยนะครับแล้วก็จะมีขิงด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะสับรวมกันกับผัดหนำเลี๊ยบแล้วก็หมูนะครับ โอเคครับทุกคนมาจัดการเครื่องเคียงนะครับ นี่ทุกคน พริกขี้หนูนะเราหั่นแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่ใช่ว่าตั้งใจจะอะไรนะทุกคนตั้งใจจะทำให้ทุกคนชมนะครับว่าหั่นแบบไหนนะครับนี่ครับทุกคนหั่นแบบนี้ปกตินะครับหั่นแบบปกติเลยนะครับเป็นเครื่องเคียงนะครับทานเป็นเครื่องเคียงนะครับ อ่าพูดง่ายๆก็คือแก้เลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะทุกคน นี่นะครับแล้วก็มะนาวครับทุกคนมะนาวเดี๋ยวครับสักครู่นะครับ มะนาวเราก็หั่นเต๋านะครับทุกคนแต่เป็นหั่นเต๋าเล็กๆนะครับ ได้แล้วครับเครื่องเคียงนะครับทุกคน นี่ครับเครื่องเคียงนะครับ ทุกคนนี่หมูสับนะครับ แล้วก็หนำเลี๊ยบนะทุกคน มาซูมไม่ใกล้เลยครับหนำเลี๊ยบ หนำเลี๊ยบมีลูกเล็กลูกใหญ่นะทุกคนอันนี้ถ้าลูกเล็กผมก็ใส่ประมาณ แปดเก้า ลูกนะครับถ้าลูกใหญ่ผมก็จะใส่ประมาณหกลูกนะครับ แต่อันนี้หนำเลี๊ยบมาค่อนข้างลูกเล็กนะครับผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะทุกคน ลูกเล็กนะครับอันนี้ เสร็จแล้วเราก็แกะนะทุกคน แกะเอาแต่เนื้อนะครับ เม็ดไม่เอาครับ ใครชอบก็ใส่เยอะก็ได้นะครับวันนี้แล้วแต่ไม่มีการไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคน เราทำทานเองนะครับแล้วแต่ชอบเราเลยนะครับ ผมตั้งใจจะมาทำให้ทุกคนทำทานเองนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมไว้นะครับแล้วก็ ทุกคนอันนี้ รากผักชีนะครับ นี่ใครไม่ใส่ก็ได้นะครับทุกคนอันนี้แล้วแต่นะครับสิ่งใดสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ชอบไม่ทานไม่ใส่ก็ได้นะครับรวมไปเลยครับแล้วก็ขิงนะครับทุกคน รวมไปเลยครับ กระเทียมครับ กระเทียมใส่เยอะหน่อยนะครับทุกคน รวมไปเลยครับเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นี่ครับทุกคนหนำเลี๊ยบนะครับ เช่นเดียวรวมไปเลยครับ นี่นะครับทุกคนรวมไปแล้วครับเสร็จแล้ว สับครับ ทุกคนนี่ละเอียดดีแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปผัดปรุงรสชาติกันครับทุกคน ไปครับ โอเคนะทุกคนเผากระทะร้อนแล้วนะครับเสร็จแล้วก็น้ำมันเย็นครับ ตามสูตรครับ จะได้ไม่ติดกระทะนะครับทุกคน เสร็จแล้วก็นี่ครับ ที่เราเตรียมไว้สับไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ หมูผัดหนำเลี๊ยบทุกคนเราใส่น้ำมันเยอะหน่อยไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าเราไปทานกับข้าวต้มนะครับ โอเคครับทุกคนคราวนี้มาปรุงรสชาตินะครับก็จะมี ชูรสนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลนะครับทุกคน น้ำตาลใส่เยอะหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าหนำเลียบเขามีรสชาติเค็มๆนะทุกคน แล้วก็น้ำมันหอยนะครับผมใช้น้ำมันหอยเข้มข้นนะครับลีกุมกี่นะครับทุกคนแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ตอนนี้ก็ผัดรสชาติครับให้เข้ากันครับ นี่ทุกคนก็เราชิมรสชาติได้เลยนะครับต้องขออนุญาตชิมนะครับ ขาดเหลือเติมได้ครับ เค็มนิดๆครับหวานหน่อยๆ หอมหนำเลียบครับ เดี๋ยวผัดให้เขาสุกสักนิดนะครับทุกคน ได้แล้วครับทุกคนไปใส่จานครับ นี่ครับนี่นะครับทุกคนหมูผัดหนำเลียบทานกับข้าวต้มนะครับ คนจีนสมัยก่อนชอบทานมากๆนะครับทุกคนสมัยใหม่นี่อาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ สูตรเดิมครับเครื่องเคียงครับทุกคน ใส่เข้าไปครับ เครื่องเคียงนี้จะแยกก็ได้นะทุกคนในนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ผมใส่รวมเลยนะครับ หมูผัดหนำเลียบครับ แล้วก็นี่ครับทุกคนทานกับข้าวต้มนะครับ ต้มนะครับ หนำเลียบครับทุกคน ไอ้หยาใครชอบพริกใส่พริกนะครับ ผมชอบนะครับทุกคนชอบเผ็ดนะครับผมชอบพริกมากๆนะครับชอบเผ็ดครับ อือหือ อร่อยมากนะทุกคน หอมหนำเลียบ ข้าวต้มร้อนๆนะครับ เพื่ออร่อยจริงๆนะครับทุกคน เอาจริงๆนะครับทุกคน ผมชอบมากกว่าข้าวผัดนะครับ <laughs> อันนี้จากใจผมนะครับทุกคน ข้าวต้ม ครับหมูผัดหนำเลี๊ยบทานกับข้าวต้มนะทุกคน ผมว่าผมชอบมากกว่าข้าวผัดนะครับ อันนี้ได้แต่คนชอบนะครับอันนี้ความรู้สึกของผมนะครับ ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะครับ อันนี้รู้สึกความรู้สึกส่วนตัวนะครับ อืม ขอขออนุญาตอีกคำนะครับทุกคน อืม นี่แหละครับทุกคน ข้าวต้มหมูสับหนำเลี๊ยบนะครับ ผมตั้งใจจะทำเพื่อให้ทุกคนทำตามและทำทานเองนะครับ จะได้ไม่ต้อง เข้าร้านแพงๆเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับทุกคน สวัสดีครับ